b a b y ้เกิ just wanna be to school in the first time แกอยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาเพระฉันต้องเขาเรียนด้วยเธอไม่มีเวลาแต่ปวดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าไปให้รอน้การได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นอะไรแล้วมันจะเป็นไปได้เบบี้เกิล just wanna be to school in the first time แกอยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาพระฉันต้องเขาเรียนด้วยเธอไม่มีเว ถ้าเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าไปให้รอนะการได้คุยกับเธอนั้น